ภนากลางด้วยนะฮะแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยหน่วยต่างๆนะครับมาอำนวยความสะดวกกัน นี่นั่งกันตลอดแถวตลอดแนวเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห แม่บรรยากาศนี่ ผมเห็นแล้วนี่โอ้โหอิ่มบุญจริงๆนะฮะ หลายคนหลายท่านนะฮะมานั่งรอก็ลืมหน้ากากอนามัยก็จะมีหน่วยกู้ภัยนะฮะมาเดินแจกกัน ก็ฝากกันไว้นิดนึงนะฮะ โอ้โหคุณแม่เดินไม่ไหวใช่ไหมเนี่ยโอ้ค่อยๆเดินแม่ค่อยๆเดิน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 นะค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งจ้า โอ้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย แปดสิบแปดแปดสิบเก้าแล้วเนาะโอ้โหยังแข็งแรงอยู่เลยนี่ต้องอุ้มกันมา โอ้ โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหภาพแบบนี้นี่นะที่ตำรวจลงมากอดนะโอ้คุณแม่น้ำตาไหลเลย โอ้ แม่นะฮะท่านผู้ชมฮะ มานั่งรอกราบไหว้นะอายุแปดสิบเก้าปี โอ้ฮะ แล้วนี่ขณะนี้เนี่ย
ปิดประตูรถอยู่นะครับ
ไม่เพราะคนอยู่ตรงต้นไม้
ไม่ต้องปิด เขาแจ้งมาแล้วแจ้งไปหมดแล้ว เพราะว่าแจ้งไปหมดแล้ว
นี่ฮะหลวงตาบุญชื่นก็อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนากลางแล้วนะฮะ โอ้โหแดดดีจริงๆวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาดีบรรยากาศสดๆกันเลยนะฮะ โอ้โหนี่ฮะเด็กเล็กเด็กน้อยโอ้นั่งพนมมือไหว้สวยจริงๆไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ด้วยโอ้โห แม่ครูสอนมาดีพ่อแม่สอนมาดีจริงๆเนี่ยเด็กคนนี้อย่างกับเณรน้อยเจ้าปัญญาเลยนะหัวโล้นด้วย อ้าวเอานมมา ฮ่า <laughs> โอ้ อ้าวท้องด้วย สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆอ้าวอยู่กันบริเวณรั้วของโรงพยาบาลนากลางอยู่เลยตอนนี้นะฮะกำลังจะเดินไปเข้าโรงพักแล้ว
ที่ว่าการอำเภอแล้วครับ
อ่าข้างหน้าก็เป็นที่ว่าการอำเภอนะฮะโรงพยาบาลอำเภอแล้วก็ถัดไปก็เป็นโรงพัก อ่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ พี่น้องในตัวเมืองนากลางนี่โอ้โห เยอะจริงๆ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะแล้วก็มาเมื่อเช้านี้ทำบุญตักบาตรกัน โอ้ยอยู่กันรอบวัดเลยเพราะว่าเราจัดระเบียบสังคมนะฮะเว้นระยะห่าง
บิณฑบาตห้ารอบ
บิณฑบาตห้ารอบเมื่อเช้าสี่รอบครึ่งสี่รอบครึ่ง
คนท้องครับคนท้อง
อ้าวเจอคนท้องอีกแล้วจ้า อ้าวนมไม้น้ำไปคนท้องอ้าวโอ้โหนี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็หยิบมาแจกกันเลย นะฮะ โอ้โหนมเนมเพียบเลย
อันนี้เปิดมาหมด
แหมเห็นไม่ได้เลยนะคนท้องเนี่ยหลวงตาบอกเลยว่า ถ้าเห็นคนท้องจะเมตตามากนะครับท่านก็จะให้นำนมนะครับขนมน้ำต่างๆเนี่ยผลไม้รากไม้นะฮะ เอามาเทามาให้นะเป็นเมตตาให้กับคนท้องนี่ฮะนำนมมาถวาย โอ้โห อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะ อ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือเลย ยกสองมือเลยนะครับ อ่าพนมมือขอพรเลยครับไหว้ตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนานะครับอันนี้ไม่ต้องก้มหัวแล้วครับไม่ต้องก้มหัวไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มเออไม่ต้องก้มเลย บอกไม่ต้องก้มก็ยิ่งก้มไปใหญ่ <laughs> ตกใจนะฮะตื่นเต้นหลวงตามา
ไม่ต้องก้มตัวนะครับนั่งตัวตรง
โอ้โหนี่เด็กน้อยนะฮะหลับอยู่อ้าวหน้ากากอนามัยก็ปิดกันอีกด้วยโอ้ น่ารักจริงๆนะฮะ ตอนนี้ถวายน้ำแดงเฮลบอยก็มานะครับนม
ท้องครับ
โอ้ท้องอีกแล้วโอ้โหเจอคนท้องอีกแล้วนะฮะ มา อ้าว โอ้โห นี่ฮะเลื่อมใสศรัทธานำขนมนมเนยน้ำดื่มต่างๆมาถวายให้กับพระธุดงค์ ตลอดแถวตลอดแนวจริงเนี่ยหนองบัวลำพูนี่เป็นเมืองพุทธจริงๆนะโอ้โห นี่ฮะเด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยก็ยังดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเอาปิดปากให้หลานด้วยพี่
พี่ใส่แมสด้วยนะครับ
ปิดปากด้วยหน้ากากอนามัยอยู่ไหนจ๊ะไม่มีมาแจกเร็วน่าแจกมา
หน้ากากอยู่
เดี๋ยวหลบก่อนหลบไปก่อน
หลบก่อนหลบก่อน
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยมานั่งได้ยังไงปะโถเอ้ยบอกให้หลบไปก่อนก็ไม่หลบแล้วเชื้อมาติดชาวบ้านเขาทำไงเนี่ย โอ้ดื้อเนาะ เนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ฮะบอกกันไม่ค่อยฟังนะฮะพี่น้องครับไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็ยังมานั่งกันอยู่เราบอกก็ไม่ฟัง นะครับก็ยังจะนั่งมึนอยู่คนอื่นเขาใส่นะฮะมาด้วยกันนะมาหลายคนคนอื่นใส่ตัวเองไม่ใส่ก็ยังจะดื้อ บอกก็ไม่ฟัง ไปต่อแถวใหม่ก็ไม่ได้นะเขาก็มีแจกอยู่นี่นั่งตากแดดรอเหมือนคนอื่นไม่ได้นะพอหลวงตามาก็วิ่งจากรถมา เอาประจานกันหน่อย โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยชื่อทะเบียนรถเลย เอาปล่อยเวรกรรมใครเวรกรรมมันเดี๋ยวถ้าติดโควิดกันก็รับผิดชอบไปหลักฐานเรามีแล้วนะ โอ้น่าเบื่อจริงเลยเจอคนแบบนี้ จะพากันเดือดร้อนทั้งตระกูล
จับน้ำครับจับน้ำครับ
อ่ะขอบคุณมากนะฮะบอกแชร์แล้วค่ะโอ้ขอบคุณมากอ่ะพี่อย่าเดินขวางกล้องเดี๋ยวตีมือเลย กระเป๋า <laughs> ไม่เป็นไร
นี่นี่ครับลงพักก่อน
อ่าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้พี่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 เดิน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 ไปเลยพี่อย่าขวาง ก็อีกประมาณ หกสิบเมตรนะฮะจะถึงทางเลี้ยวซ้ายเข้าสภ.นากลางนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ
ไม่ขวางนะครับไม่ขวางนะครับขอทางหลวงตาหน่อยนะครับไม่ขวางครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ยกครับยกครับ
เออแม่แม่อย่าก้มแม่ ยายจะก้มกราบปะโตหัวจะชน สบงอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ แต่ยายเขาก็ไม่รู้เนาะ นี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ และนี่คือทั่วไทยนิวนะฮะ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
คุณกดเลี้ยวซ้ายตามเลยนะเลี้ยวซ้ายเข้าโรงพักเลยไปจอดในสุด
ยกสูงๆนะครับยกสูงๆครับไม่ต้องก้มนะครับ
หนึ่ง
ยกสูงๆเลยนะครับยกสูงๆเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่นั่งกันนะฮะ ตลอดแถวไปถึงหน้าโรงพักแล้วเมื่อกี้นี่ผมมาเริ่มไลฟ์สดตรงนี้ <laughs> ยังไม่มีเลยโอ้เหลือเชื่อจริงๆนะฮะท่านผู้ชม อ้าว แม่ความศรัทธานี่หลั่งไหลกันมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
ข้างหน้าเปิดทางด้วยนะครับข้างหน้านะครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะและนี่คือทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ ความศรัทธาที่ประชาชนในหลั่งไหลเข้ามา ดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะดูทั่วไทยนิว
คุณผู้หญิงออกห่างๆเลยครับคุณผู้หญิงออกห่างก่อนนะครับ
อ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือประเคนเลยจ้า
ขออนุญาตครับขออนุญาตหลบหลวงตานิดนึงนะครับ
ยกสองมือประเคนเลยจ้าถ่ายเอียงเลยตรงพี่
คุณยายนั่งตัวตรงครับคุณยายครับคุณยายนั่งตัวตรงๆปิดแมสด้วยครับ
แหมนี่ก็
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยนะครับหลบหน่อยนะครับ
นะครับ อยู่ในโรงพักนะฮะสภ.นากลางนะครับ ไม่กวาดไม่กวาดชนท่านไม่กวาดหือ อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องหยุดเฟซบุ๊กไลฟ์ไว้อยู่ตรงนี้ปิดเบรกกันอยู่ที่บริเวณหน้าสภ.นากลางนะครับขอบคุณทุกท่านที่